ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อขอการอภัย ผมมาที่นี่เพราะผมไม่สามารถแบกรับภูตผีเหล่านั้นต่อไปได้อีก ห้องนี้ชื้นแสง กลิ่นอับชื้นลอยคละคลุ้งราวกับดินเปียกที่ถูกขุดขึ้นมาใหม่ แสงไฟนีออนสีขาวซีดสาดลงมาจากเพดาน ทำให้ใบหน้าของทุกคนดูซีดเซียวเหมือนศพ มือผมสั่นเทา คอแห้งผาก เหงื่อเย็นๆผุดพรายตามหลังคอและฝ่ามือ ผมรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงกระแทกอก ราวกับมันต้องการทะลุออกมาจากร่างกายนี้ ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อทรยศใคร หรือเพื่อโอ้อวดชัยชนะอะไรทั้งนั้น ผมไม่ได้ต้องการให้ใครเข้าใจผมในฐานะวีรบุรุษ หรือในฐานะเหยื่อ ผมมาที่นี่เพราะความหมกมุ่นที่กัดกินผมมานานหลายปี มันเริ่มจากความฝันซ้ำๆที่ไม่เคยจางหาย ฝันถึงป่าทึบ เสียงกระซิบกระซาบในความมืด และคนที่หายตัวไปโดยไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียง ไม่มีคำอธิบาย แค่หายไป ในหน่วยของเรา เราไม่เคยเรียกมันด้วยชื่ออย่างเป็นทางการ เราเรียกมันว่า ปฏิบัติการผี GhostOperation มันเป็นปฏิบัติการที่ไม่อยู่บนกระดาษ ไม่มีบันทึก ไม่มีหลักฐานใดๆ ที่จะพิสูจน์ว่ามันเคยเกิดขึ้น ผู้ที่เข้าร่วมหลายคนไม่เคยกลับมา และไม่มีใครเคยพูดถึงพวกเขาเลย ผมรู้ว่าคำพูดของผมอาจทำให้บางคนโกรธ ทำให้บางคนไม่เชื่อ แต่ผมต้องพูดออกมา เพราะถ้าผมยังเงียบต่อไป ภูตผีเหล่านั้นจะตามผมไปตลอดกาล ผมไม่ต้องการให้ใครยกย่องผม ผมแค่ต้องการปลดปล่อยตัวเองจากความมืดที่กลืนกินผมมานาน นี่คือคำสารภาพของผม ไม่ใช่สำหรับหนังสือพิมพ์ ไม่ใช่สำหรับการเมือง แต่สำหรับตัวผมเอง และสำหรับคนที่เคยอยู่ในความมืดเดียวกัน
ผมเกิดในหมู่บ้านเล็กๆ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของกัมพูชา หมู่บ้านที่ไม่มีแม้แต่ชื่อบนแผนที่อย่างเป็นทางการ หลังสงครามผ่านไปไม่นาน ดินแดนแถบนั้นยังเต็มไปด้วยร่องรอยของความตาย ทุ่งนาที่เคยเขียวขจี กลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม เพราะมีระเบิดที่ยังไม่ระเบิดฝังอยู่ใต้ผิวดิน เด็กๆ อย่างผมเรียนรู้ตั้งแต่เล็กว่าต้องเดินตามรอยเท้าของผู้ใหญ่ ถ้าก้าวพลาดเพียงก้าวเดียว อาจไม่มีโอกาสก้าวต่อไปอีก บ้านผมเป็นกระท่อมไม้ไผ่หลังคามุงจาก ชั้นดินเปียกชื้นตลอดปี พ่อเคยเป็นทหารมาก่อน แต่เขาไม่เคยเล่าเรื่องสงครามให้ฟังเลยสักครั้ง ท่านแค่เงียบ นั่งมองไปไกลๆ บางคืนผมได้ยินเสียงท่านร้องไห้เบาๆ ในความมืด แม่ทำงานหนักทุกวัน ปลูกข้าว เก็บผักป่า ขายของเล็กๆ น้อยๆ ที่ตลาด เธอพูดน้อยมาก ราวกับกลัวว่าคำพูดจะนำภัยพิบัติมา ความเงียบคือวิธีเอาตัวรอดเพียงอย่างเดียวที่เธอรู้จัก ความยากจนกัดกินเราทุกวัน ข้าวบางมื้อมีแค่เกลือจิ้ม บางวันไม่มีแม้แต่เกลือ ผมเห็นเพื่อนบ้านตายเพราะโรคเล็กๆ น้อยๆ ที่รักษาได้ถ้ามีเงิน ผมเห็นเด็กตัวเล็กกว่าผมเดินไปเหยียบกับระเบิดแล้วหายไปทั้งตัว ไม่เหลือแม้แต่ชื่อให้จดจำ ผมไม่อยากเป็นอย่างพวกเขา ผมไม่อยากตายแบบไม่มีใครรู้ ไม่อยากหิวโหยไปตลอดชีวิต ผมไม่เคยฝันถึงการเป็นวีรบุรุษหรือปกป้องชาติ ผมแค่ไม่อยากตายแบบอดอยาก ผมไม่อยากเป็นฮีโร่ ผมแค่ไม่อยากตายเพราะหิว วันหนึ่งมีเจ้าหน้าที่ทหารมาที่หมู่บ้าน เขาบอกว่ากองทัพกำลังรับสมัครคนหนุ่ม เขาให้เงินเล็กน้อยแก่ครอบครัวที่ยอมให้ลูกชายไป เงินนั้นมากพอที่จะทำให้แม่ผมมีข้าวกินได้หลายเดือน พ่อมองผมแวบหนึ่งแล้วพยักหน้าเบาๆ ไม่มีคำอำลา ไม่มีน้ำตา มีแต่ความเงียบเหมือนเคย ผมขึ้นรถทหารไปกับเด็กหนุ่มอีกหลายคนจากหมู่บ้านใกล้เคียง ทุกคนเงียบ ไม่มีใครกล้าพูดถึงความกลัว ผมรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลเวียนในเส้นเลือด หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แต่ผมบอกตัวเองว่า นี่คือทางรอด นี่คือโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีกว่า วันแรกในค่ายทหารคือฝันร้ายที่เริ่มต้นอย่างช้าๆ การฝึกหฤโหดตั้งแต่ตี 4 วิ่งจนเท้าเปื่อย ฝึกยิงปืนจนไหล่ชา นอนน้อย กินน้อย โดนตะโกนใส่ตลอดเวลา ผู้ฝึกสอนตะคอกว่าเราคือขยะ คือสิ่งที่ต้องถูกหลอมใหม่ให้กลายเป็นอาวุธ ในค่ายมีวัฒนธรรมแห่งความเงียบ ไม่มีใครถามคำถามที่ไม่จำเป็น ไม่มีใครเล่าเรื่องส่วนตัว ไม่มีใครร้องไห้ให้ใครเห็น ความอ่อนแอคือสิ่งที่ถูกกำจัดเป็นอย่างแรก แต่ผมสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างทหารธรรมดากับบางคน บางคนถูกเรียกตัวไปในตอนกลางคืน บางคนกลับมาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า บางคนไม่กลับมาอีกเลย ไม่มีใครพูดถึงพวกเขา ไม่มีใครถาม ผมเคยคิดว่าการเป็นทหารคือการได้กินอิ่ม ได้เงินส่งบ้าน ได้มีอนาคต แต่ไม่นานผมเริ่มเข้าใจว่า ในกองทัพนี้มีสองโลก โลกของทหารธรรมดาที่ทุกคนเห็น และอีกโลกหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืด โลกที่ผมกำลังจะถูกดึงเข้าไปโดยที่ยังไม่รู้ตัว
คืนนั้นฝนตกหนัก น้ำกระหน่ำกระทบหลังคาสังกะสีของค่ายดังสนั่น ทุกคนนอนหลับสนิทเพราะความเหนื่อยล้าจากการฝึกทั้งวัน แต่ผมตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเสียงฝีเท้าเบาๆข้างนอก เสียงนั้นไม่ใช่ของยามธรรมดา มันเงียบเกินไป ชิดผนังเต็นท์เกินไป แล้วชื่อผมก็ยังถูกเรียกกระซิบเบาๆจากปากของนายทหารที่ผมไม่เคยเห็นหน้าเขาชัดๆมาก่อน เขาไม่พูดอะไรนอกจากชื่อและคำว่า ตามมา ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีแสงไฟส่องหน้า มีแค่เงาร่างสูงในความมืดและฝน ผมลุกขึ้น สวมเสื้อผ้าเปียกชื้น เดินตามเข้าไปโดยไม่กล้าถาม ใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บหน้าอก เราผ่านค่ายที่หลับสนิท ผ่านรั้วลวดหนามชั้นใน ไปยังอาคารคอนกรีตเก่าๆที่ไม่มีป้าย ไม่มีแสงสว่าง ด้านในมีคนอีก6-7คนยืนรออยู่แล้ว ทุกคนเงียบ สายตาจับจ้องพื้นดิน ไม่มีใครสบตากัน ไม่มีใครบอกเราว่าเราถูกเลือกทำไม ไม่มีใครถามว่าเรายินยอมหรือไม่ เพราะไม่มีทางเลือกอยู่แล้ว รุ่งเช้าของวันถัดมา เราแยกตัวออกจากหน่วยเดิม ไม่มีพิธี ไม่มีคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร เราหายไปจากรายชื่อทหารธรรมดา ราวกับไม่เคยมีตัวตน การฝึกใหม่เริ่มต้นทันที แต่คราวนี้ไม่มีเสียงตะโกน ไม่มีนกหวีด ไม่มีกลุ่มใหญ่ มันเกิดขึ้นในป่าลึกห่างจากค่ายหลักหลายกิโลเมตร เราถูกสอนให้เดินโดยไม่ทิ้งรอยเท้า ให้หายตัวในพุ่มไม้ภายในเสี้ยววินาที ให้ฟังเสียงลมเพื่อรู้ว่ามีคนเคลื่อนไหวใกล้ๆหรือไม่ เราไม่มีเครื่องหมายยศ ไม่มีชื่อบนเสื้อ ไม่มีเอกสารส่วนตัว ทุกอย่างถูกเผา ทิ้ง หรือเก็บไว้ที่ไหนสักแห่งที่เราไม่มีวันรู้ เราได้หมายเลขใหม่แทนชื่อ ผมกลายเป็นรหัส 14 ไม่มีใครเรียกชื่อจริงของกันและกันอีก เวลาหมดความหมาย เราไม่รู้ว่าวันนี้คือวันอะไร ไม่รู้ว่าเดือนไหน ไม่มีปฏิทิน ไม่มีนาฬิกา กลางวันและกลางคืนถูกแบ่งด้วยแสงและความมืดเท่านั้น เรานอนเมื่อเหนื่อยล้า ตื่นเมื่อถูกปลุก กินเมื่อมีอาหารวางไว้ให้ ไม่เคยมีไฟ ไม่เคยมีเสียงพูดดัง บทเรียนที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การยิงปืนไร้เสียง ไม่ใช่การพรางตัวในโคลน ไม่ใช่การอดอาหารหลายวัน บทเรียนที่น่ากลัวที่สุดคือคำเตือนที่ถูกกระซิบซ้ำๆในความมืด อย่าถามว่าทำไม คนที่ถามมากเกินไป จะไม่กลับออกมา ทุกครั้งที่ได้ยินประโยคนี้ หัวใจผมก็หดเกร็งราวกับถูกบีบด้วยมือเย็นเฉียบ ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เรากำลังถูกฝึก ไม่ใช่เพื่อเป็นทหารที่ดีกว่า แต่เพื่อเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนอีกต่อไป เพื่อเป็นผีที่เคลื่อนไหวในความมืด โดยไม่มีใครรู้ว่าเคยมีตัวตน
คืนที่เราข้ามไปครั้งแรก ผมจำได้ดีจนถึงทุกวันนี้ ฝนหยุดตกแล้ว แต่ป่ายังชุ่มฉ่ำไปหมด หมอกหนาติดพื้นดินสูงเกือบเข่า เสียงแมลงดังกึกก้องราวกับกำลังร้องเตือนอะไรบางอย่าง เราออกเดินตอนเที่ยงคืน เดินตามกันเป็นแถวเดียว ไม่มีไฟฉาย ไม่มีเข็มทิศที่ชี้ชัด ไม่มีคำสั่งยาวๆ มีแค่สัญญาณมือสั้นๆ จากคนนำหน้า
ผมรู้สึกถึงความชื้นซึมเข้าเสื้อผ้า ความหนาวเย็นกัดผิวหนัง หัวใจเต้นช้าแต่หนักหน่วง เหงื่อเย็นไหลลงหลัง แม้อากาศจะเย็นจัด เราข้ามลำธารโดยไม่ส่งเสียง ไม่แม้แต่เสียงหินกระทบเท้า เราหายตัวไปในเงามืดของต้นไม้ใหญ่ ราวกับไม่เคยมีตัวตน ไม่มีใครบอกเราว่าพรมแดนอยู่ตรงไหน ไม่มีใครบอกว่าจุดหมายคืออะไร เรารู้แค่ว่า ไปทางนั้น และเงียบไว้ คืนแรกนั้น เราเดินนานจนขาแข็งทื่อ หยุดพักแค่ครั้งเดียวในหลุมตื้นที่ขุดไว้ล่วงหน้า ไม่มีไฟ ไม่มีคำพูด ทุกคนนั่งกอดเข่ามองความมืด รอสัญญาณต่อไป ผมรู้สึกถึงความว่างเปล่าในอก ราวกับตัวเองกำลังค่อยๆ จางหายไปจากโลกนี้ เมื่อเราอยู่ในดินแดนไร้นามนี้แล้ว ทุกอย่างเปลี่ยนไป ไม่มีวิทยุสื่อสาร ไม่มีการรายงานตำแหน่ง ไม่มีบันทึกภารกิจ ไม่มีชื่อถูกเอ่ยถึงอีกต่อไป ถ้าเราตายที่นี่ จะไม่มีใครรู้ ไม่มีสุสาน ไม่มีชื่อบนแผ่นหิน ไม่มีครอบครัวได้รับข่าว ผมเคยคิดในใจขณะนั่งยองๆในพุ่มไม้เปียกชื้นว่า ถ้าผมตายที่นี่ จะไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าผมเคยมีชีวิตอยู่ ภารกิจแรก ๆ ดูเหมือนไม่มีจุดหมายชัดเจน บางคืนเราแค่นอนนิ่ง ๆ อยู่บนเนินเขา มองลงไปยังเส้นทางล่าง ถ่ายทอดสัญญาณมือเมื่อเห็นเงาร่างเคลื่อนไหว บางคืนเราเดินตามรอยเท้าที่แทบมองไม่เห็น นำทางไปยังจุดที่นัดไว้โดยไม่มีแผนที่ บางคืนเราเฝ้าดูแสงไฟเล็กๆ จากหมู่บ้านไกลๆ ชั่วโมงแล้วชั่วโมง โดยไม่รู้ว่ากำลังรออะไร ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีทำไม ไม่มีเพื่ออะไร เราเป็นแค่เงาที่เคลื่อนไหว เป็นเครื่องมือที่ถูกส่งเข้าไปในความมืด แล้วรอคำสั่งถัดไป ผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนอีกต่อไป ไม่ใช่ทหาร ไม่ใช่แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่มีตัวตน เราถูกฝึกให้หายไป ให้ไร้ร่องรอย ให้ไม่มีน้ำหนัก ไม่มีเสียง ไม่มีความต้องการ ทุกครั้งที่หายใจออก ผมกลัวว่าแม้แต่ลมหายใจจะทิ้งร่องรอยไว้ ทุกครั้งที่นอนลง ผมกลัวว่าตื่นขึ้นมาจะพบว่าตัวเองหายไปแล้วจริงๆ เหมือนคนที่เคยอยู่ข้างๆ แต่เช้ามาเหลือแค่รอยบุ๋มบนพื้นดินเปียก ในดินแดนที่ไม่มีชื่อนี้ เราไม่ได้ต่อสู้กับศัตรูที่มองเห็น เราต่อสู้กับความรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกลบออกจากโลกอย่างช้าๆ และไม่มีใครสนใจว่าจะเหลืออะไรไว้บ้าง
มันเริ่มจากคนแรก
เช้าวันหนึ่ง หลังจากนอนเฝ้าจุดเดิม3 คืนติด ผมตื่นขึ้นมาเพราะความเงียบที่ผิดปกติ ผมพลิกตัวมองไปทางซ้าย ที่ซึ่งรหัส 09 นอนกอดเข่าอยู่เมื่อคืนวาน รอยบุ๋มบนพื้นดินเปียกชื้นยังอยู่ แต่เขาไม่อยู่แล้ว ไม่มีกระเป๋า ไม่มีอาวุธ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้า ผมขยับตัวเบาๆ มองไปรอบๆ ทุกคนตื่นแล้ว แต่ไม่มีใครพูดถึงเขา ไม่มีใครแม้แต่จะมองไปยังจุดที่เขานอน ไม่มีใครถามว่าเขาอยู่ไหน ราวกับเขาไม่เคยมีตัวตนมาก่อน หัวใจผมเต้นแรงจนเจ็บ รู้สึกถึงเลือดที่สูบฉีดขึ้นใบหู แต่ผมกลืนน้ำลายลงคอ แล้วนั่งนิ่งเหมือนคนอื่นๆ รอสัญญาณถัดไป จากนั้นมันก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางเช้าเหลือคนน้อยลงหนึ่ง บางคืนเหลือน้อยลงสอง ไม่เคยมีเสียงปืน ไม่เคยมีเสียงร้อง ไม่เคยมีเลือด ไม่เคยมีศพให้บัง แค่หายไป ราวกับถูกความมืดกลืนกินทีละคน เราไม่เคยพูดถึงคนที่หายไป ไม่เคยเอ่ยชื่อ ไม่เคยถาม ไม่เคยแม้แต่จะมองหน้ากันนานเกินไป วัฒนธรรมแห่งความเงียบถูกฝังลึกเข้าไปในกระดูก ใครที่เผลอพูดคำว่า เมื่อวาน หรือ เขา ก็จะถูกมองด้วยสายตาเย็นชา จนคำนั้นตายคาคอ ผมเริ่มนอนไม่หลับ ทุกครั้งที่หลับตา ผมเห็นเงาร่างของคนที่หายไป ยืนอยู่ตรงขอบความมืด มองมาที่ผมโดยไม่พูดอะไร ผมสะดุ้งตื่นบ่อยครั้ง หายใจหอบ เหงื่อท่วมตัว แม้อากาศจะเย็นจัด ผมเริ่มสงสัยว่าตัวเองกำลังบ้า หรือว่าความมืดกำลังเล่นตลกกับสมอง ผมเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในหัว แกจะเป็นรายต่อไป แกจะหายไปเหมือนกัน ไม่มีใครสนใจหรอก ศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่คนที่อยู่อีกฝั่งป่า ไม่ใช่คนที่เราตามเฝ้า ไม่ใช่คนที่อาจยิงเราได้ทุกเมื่อ ศัตรูที่แท้จริงคือความกลัวที่ไม่มีตัวตน คือความรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกเช็ดลบออกจากโลกอย่างเงียบๆ และไม่มีใครสนใจ ผมเริ่มกลัวความมืดมากกว่ากลัวความตาย เพราะความตายอย่างน้อยยังจบสิ้น แต่การหายตัวไปแบบนี้ มันคือการตายทั้งเป็น โดยที่ยังต้องหายใจต่อไป ทุกคืนที่ผ่านไป ผมกอดปืนแน่นจนนิ้วชา นับจำนวนคนที่เหลือในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า กลัวว่าพรุ่งนี้เช้า ตัวเลขนั้นจะลดลงอีก และกลัวยิ่งกว่าว่า วันหนึ่ง ตัวเลขนั้นจะไม่รวมผมอีกต่อไป
ความจริงไม่ได้มาในรูปของคำสั่งชัดเจน หรือเอกสารลับที่ผมแอบเห็น มันค่อยๆซึมเข้ามาเหมือนน้ำฝนที่ไหลผ่านรอยแตกของใบไม้ ทีละหยด ทีละหยด จนในที่สุดมันท่วมท้น ชิ้นส่วนแรกมาจากการแอบฟัง
คืนหนึ่ง หลังจากเฝ้าจุดเดิมนานเกินไป ผมคลานเข้าใกล้จุดที่นัดหมายของผู้บังคับบัญชาสองนาย พวกเขานั่งยองๆใต้ต้นไม้ใหญ่ กระซิบกันด้วยเสียงที่แทบไม่ได้ยิน ผมไม่ได้ยินทุกคำ แต่ผมได้ยินพอที่จะทำให้เลือดในตัวเย็นวูบ คนที่หายไปไม่ใช่อุบัติเหตุ ต้องทำแบบนั้นเพื่อไม่ให้มีร่องรอย ถ้ามีคนเริ่มสงสัย ต้องจัดการก่อนที่มันจะลาม ผมคลานถอยกลับอย่างช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนกลัวว่าพวกเขาจะได้ยิน นิ้วมือเกร็งจนเจ็บ ผมรู้ทันทีว่าสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นความผิดปกติ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันถูกวางแผน มันถูกสั่งการ จากนั้นผมเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆ ที่เคยมองข้าม แววตาของผู้บังคับบัญชาเมื่อมีคนถามคำถามง่ายๆ การที่บางคนถูกแยกตัวไปคุยส่วนตัวแล้วไม่กลับมา วิธีที่พวกเขามองเราไม่ใช่ในฐานะทหาร แต่ในฐานะสิ่งของที่ใช้แล้วทิ้งได้ ผมเริ่มประกอบภาพในหัวอย่างระมัดระวัง อย่างหวาดกลัว ปฏิบัติการนี้ไม่ใช่แค่การลาดตระเวนหรือสะกดรอยตามปกติ มันคือสิ่งที่ต้องไม่มีหลักฐาน ไม่มีพยาน ไม่มีคนรอดชีวิตที่รู้มากเกินไป ผมเริ่มถามตัวเองในใจคำถามที่เคยกลัวจนไม่กล้าคิด ถ้าผมรู้มากกว่านี้ ผมจะยังมีชีวิตอยู่ต่อไปไหม ถ้าผมยังทำตามคำสั่งต่อไป ผมจะยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า ความขัดแย้งในใจเริ่มกัดกินผมหนักขึ้นทุกวัน ด้านหนึ่งคือความภักดีที่ถูกฝังหัวมาตลอดการฝึก ความกลัวที่จะถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศ ความกลัวที่จะถูกตามล่า ด้านหนึ่งคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอด เสียงเล็กๆ ในใจที่บอกว่า แกไม่ได้เกิดมาเพื่อตายแบบเงียบๆแบบนี้ ทุกคืน ผมต้องเลือกระหว่าง นอนหลับตาทำตามคำสั่ง และหวังว่าพรุ่งนี้เช้าจะยังมีลมหายใจ หรือเริ่มคิดหาทางออก โดยรู้ว่าถ้าผิดพลาดเพียงนิดเดียว ผมจะหายตัวไปเหมือนคนก่อนๆคำถามที่หนักที่สุดคือ ถ้าผมยังอยู่ต่อไปในปฏิบัติการนี้ ผมจะยังเรียกตัวเองว่ามนุษย์ได้หรือไม่ เพราะผมเริ่มรู้สึกแล้วว่าสิ่งที่เราทำไม่ใช่แค่การรับใช้หน้าที่ แต่คือการยอมให้ตัวเองถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องมือของความมืด และวันหนึ่ง ความมืดนั้นอาจหันมาฆ่าคนที่ถือมันเอง ผมเริ่มกลัวตัวเองมากกว่ากลัวศัตรู เพราะผมไม่แน่ใจอีกต่อไปว่า ในตัวผมยังเหลือส่วนไหนที่เป็นคนอยู่บ้าง
มันมาถึงในคืนที่ฝนตกหนักที่สุดคืนหนึ่ง เราถูกส่งไปยังจุดใหม่ ห่างจากจุดเดิมหลายกิโลเมตร บรรยากาศหนักอึ้งผิดปกติ ผู้บังคับบัญชาเงียบกว่าปกติ สัญญาณมือสั้นกระชับและรวดเร็วเกินไป
ทุกคนรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่ลอยอยู่ในอากาศเปียกชื้น แต่ไม่มีใครกล้าพูด เรานอนดักรออยู่ริมลำธารเล็ก ภารกิจคือกำจัดร่องรอยที่อาจรั่วไหล ผมไม่รู้ว่าร่องรอยนั้นคืออะไร จนกระทั่งเห็นเงาร่างสามคนเดินตามกันมาในความมืด ทั้งสามคนนั้นไม่ใช่ศัตรูจากฝั่งตรงข้าม ทั้งสามคนนั้นคือคนของเราเอง รหัส 07 รหัส 12 และรหัส 19 คนที่เคยอยู่กับผมมาเกือบ2 เดือน คนที่ผมเคยแบ่งอาหารแห้งด้วยกันในคืนที่หิวโซ คนที่เคยส่งสัญญาณมือช่วยชีวิตผม เมื่อผมเกือบเหยียบกับระเบิดเก่า ผมรู้ทันทีว่าพวกเขาถูกเรียกตัวไปคุยส่วนตัวเมื่อ2 คืนก่อน และตอนนี้พวกเขากำลังถูกจับการ หัวใจผมหยุดเต้นชั่วขณะ มือที่จับปืนสั่นจนรู้สึกถึงความเย็นของโลหะกัดผิวหนัง สมองผมว่างเปล่าอยู่ครู่หนึ่ง แล้วทุกอย่างก็พุ่งเข้ามาพร้อมกัน ผมมีเวลาไม่ถึง10 วินาทีที่จะตัดสินใจ ถ้าผมทำตามคำสั่ง ผมจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืดนั้นอย่างสมบูรณ์ ถ้าผมไม่ทำ ผมจะถูกจัดการเป็นรายต่อไปทันที ผมไม่ได้คิดถึงความกล้าหาญ ไม่ได้คิดถึงการเป็นฮีโร่ ไม่ได้คิดถึงชาติหรือหน้าที่ ผมคิดแค่ว่า ฉันไม่อยากตายแบบนี้ และฉันไม่อยากเป็นคนฆ่าเพื่อนตัวเอง ในเสี้ยววินาทีนั้น ผมทำสิ่งที่ไม่เคยถูกฝึกมาก่อน ผมหันปืนไปทางผู้บังคับบัญชาที่ใกล้ที่สุด แล้วเหนี่ยวไกโดยไม่คิดซ้ำ เสียงปืนดังสนั่นในความมืด ฝนกลบเสียงร้องได้ไม่หมด ทุกอย่างแตกกระจายในพริบตา มีการยิงตอบโต้ มีคนล้มลง มีคนวิ่งหนี ผมไม่รู้ว่ามีใครตายบ้าง นอกจากตัวเองที่ยังยืนได้อยู่ ผมวิ่ง วิ่งเข้าไปในป่าที่ยังคงมืดมิด ฝนกระหน่ำใบหน้า หนามเกี่ยวขาวเสื้อผ้า เลือดไหลจากบาดแผลที่ไหล่ แต่ผมไม่รู้สึกเจ็บ ผมรู้สึกแค่ความกลัวดิบๆ ที่ทำให้ขาเคลื่อนไหวต่อไปไม่หยุด นั่นไม่ใช่การทรยศอย่างสูงส่ง นั่นไม่ใช่การต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ นั่นคือการดิ้นรนเอาชีวิตรอดของสัตว์ที่ถูกไล่ล่า มันคือจุดแตกหักที่ผมเลือกชีวิตของตัวเอง เหนือคำสั่งที่เคยถูกฝังหัวมาทั้งชีวิต และในวินาทีนั้น ผมรู้แล้วว่าไม่มีทางกลับหลังอีกต่อไป
ผมวิ่งโดยไม่รู้ทิศทาง ฝนยังตกไม่หยุด ป่าทึบกลืนทุกเสียง ยกเว้นเสียงหายใจหอบของตัวเอง และเสียงใบไม้ที่ถูกเหยียบย่ำ ขาของผมเคลื่อนไหวด้วยสัญชาตญาณ ไม่ใช่ด้วยความคิด หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เลือดจากบาดแผลที่ไหล่ไหลซึมลงแขน แต่ความเจ็บนั้นแทบไม่มีความหมายเมื่อเทียบกับความกลัวที่ตามหลังมาอย่างใกล้ชิด
ผมรู้ว่าพวกเขากำลังตามล่า ไม่ใช่แค่คืนนี้ แต่จะตามไปตลอดกาล วันแรก ๆ ของการหลบหนีคือความทุกข์ทรมานที่แท้จริง ผมไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำสะอาด มีแค่ปืนที่กระสุนเหลือไม่กี่นัด และมีดเล่มเล็ก ผมดื่มน้ำฝนที่ไหลลงจากใบไม้ กินผลไม้ป่าที่จำได้ว่ากินได้ บางคืนผมต้องเคี้ยวใบไม้เพื่อให้ท้องไม่ว่างจนเกินไป ความหิวทำให้สมองมึนงง ความกระหายทำให้ปากแห้งแตก แต่สิ่งที่เลวร้ายกว่าความหิวคือความกลัว ทุกเสียงใบไม้ขยับ ทุกเงาที่เคลื่อนไหวในความมืด ผมคิดว่าพวกเขามาแล้ว ผมซ่อนตัวในพุ่มไม้ นอนกอดเข่าจนตัวสั่น นับลมหายใจทีละครั้ง เพื่อไม่ให้ตัวเองกรีดร้องออกมา บางคืนผมไม่ได้นอนเลย นั่งฟังเสียงป่า รอให้รุ่งสาง ด้วยความหวังว่าพระอาทิตย์จะช่วยซ่อนผมได้ดีกว่านั้น ผมเดินย้อนรอยตัวเองบ้าง เดินอ้อมบ้าง หลีกเลี่ยงเส้นทางที่ชัดเจน ผมรู้ว่าถ้าผมเดินตรงไปเรื่อยๆ พวกเขาจะพบผมง่ายเกินไป ผมกลายเป็นสัตว์ที่ถูกไล่ล่า เรียนรู้ที่จะกลิ่นลม ฟังเสียงน้ำ เพื่อรู้ว่ามีคนใกล้เข้ามาหรือไม่ คืนหนึ่ง ผมเกือบตาย ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ห่างออกไปไม่ถึง100 เมตร ผมหมอบลงกับพื้นโคลน หายใจช้าๆ จนเจ็บปอด รออยู่อย่างนั้นนานหลายชั่วโมง จนเสียงนั้นหายไป ผมไม่รู้ว่าพวกเขาเดินผ่านไปจริง ๆ หรือแค่หยุดรอให้ผมขยับตัว แต่เช้ามาผมพบรอยเท้าบูททหารใกล้ๆจุดที่ผมนอนอยู่ รอยเท้านั้นห่างจากศีรษะผมไม่ถึง2 เมตร ผมร้องไห้เงียบๆในโคลนพังนั้น เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ผมยอมให้ตัวเองอ่อนแอ ความทรงจำตามผมมาทุกก้าว ใบหน้าของคนที่หายไป เสียงปืนในคืนนั้น เสียงฝนที่กลบทุกอย่าง ผมเห็นพวกเขายืนอยู่ในความมืด มองผมด้วยสายตาที่ไม่กล่าวหา แต่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไมแกถึงรอด ผมตื่นขึ้นมาด้วยความฝันร้ายซ้ำๆ จนไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรฝัน ผมไม่รู้ว่าผมหลบหนีมาได้กี่วัน กี่สัปดาห์ เวลาหมดความหมายอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นเวลาของคนที่ไม่มีอนาคต ทุกก้าวที่เดิน ผมถามตัวเองว่า คุ้มไหม ชีวิตที่เหลือนี้จะมีค่าพอที่จะชดเชยสิ่งที่สูญเสียไปหรือเปล่า แต่ผมยังเดินต่อไป เพราะการหยุดคือความตาย และผมยังไม่พร้อมจะยอมให้ความมืดกลืนผมอีกครั้ง ในที่สุด ผมก็ข้ามออกจากป่านั้นได้ หลังจากหลบหนีมานานจนนับวันไม่ได้ ผมโผล่ออกมาในหมู่บ้านเล็กๆ ทางฝั่งที่ปลอดภัยกว่า ร่างกายผอมแห้งจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เสื้อผ้าขาดวิ่น เลือดและโคลนแห้งกรังติดตัว ผมยอมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ไม่ขออะไรนอกจากน้ำและที่หลบภัยชั่วคราว แต่ชีวิตหลังจากนั้นไม่ใช่ชีวิตของคนปกติอีกต่อไป ผมไม่มีบ้านให้กลับ ไม่มีครอบครัวที่กล้ารับผมกลับ เพราะผมคือคนทรยศในสายตาของบางคน และคนอันตรายในสายตาของอีกหลายคน ผมไม่มีเอกสาร ไม่มีชื่อที่ใช้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ผมกลายเป็นคนไร้ตัวตนในโลกที่ทุกคนต้องมีตัวตนเพื่อจะมีชีวิตอยู่ ผมย้ายที่อยู่บ่อยๆ ทำงานเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่มีใครถามประวัติ ผมหลีกเลี่ยงการมองตาคนอื่นนานเกินไป หลีกเลี่ยงเสียงดัง หลีกเลี่ยงความมืดที่หนาทึบ ผมไม่เคยไว้ใจใครเต็มร้อย และไม่มีใครไว้ใจผมเช่นกัน บาดแผลที่มองเห็นหายไปตามเวลา แต่บาดแผลที่มองไม่เห็นยังอยู่ ผมยังสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนเพราะเสียงฝนกระทบหลังคา ยังเห็นเงาคนที่หายไปยืนอยู่มุมห้อง ยังรู้สึกถึงกลิ่นป่าชื้นๆ และเสียงแมลงในหู ผมยังฝันร้ายซ้ำๆว่าผมวิ่งหนีแต่ขาไม่ขยับ ฝันว่าผมตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองหายไปจากเตียง ไม่มีใครสังเกต ผมรู้สึกผิดเสมอที่ตัวเองรอดมาได้ ผิดที่ปล่อยให้คนอื่นตายหรือหายไปก่อนผม ผิดที่ไม่ได้ช่วยใครได้มากกว่านั้น ผิดที่ยังมีชีวิตอยู่ ในขณะที่คนที่ดีกว่าผมหลายคนไม่มีโอกาสอีกแล้ว ผมเคยคิดว่าจะฆ่าตัวตายหลายครั้ง เพื่อให้ภูตผีเหล่านั้นหยุดตามผม แต่ทุกครั้งผมก็จำได้ว่าผมต่อสู้ดิ้นรนเพื่อสิ่งนี้ เพื่อมีโอกาสหายใจต่อ แม้ว่าการหายใจนั้นจะเจ็บปวดแค่ไหน ผมรอดชีวิตมาได้ แต่ผมไม่เคยรู้สึกรอดจริงๆ ผมมีชีวิตอยู่ แต่ไม่เคยสงบสุข ผมคือคนที่รอดจากความมืด แต่ความมืดนั้นยังคงอยู่ในตัวผมตลอดไป ผมเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้ฟัง ไม่ใช่เพื่อขอความเห็นใจ ไม่ใช่เพื่อกล่าวหาใคร ไม่ใช่เพื่อล้างมืดให้ตัวเอง และแน่นอนที่สุด ไม่ใช่เพื่อแก้แค้นหรือเปิดโปงความลับที่ไม่มีอยู่จริง ผมเล่า เพราะผมเหนื่อยที่จะแบกรับภูตผีเหล่านั้นคนเดียว เหนื่อยที่จะตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกว่ามีมือเย็นๆจับไหล่ เหนื่อยที่จะมองหน้าใครแล้วสงสัยว่าพวกเขารู้หรือไม่ว่าผมเคยเป็นส่วนหนึ่งของความมืดนั้น ผมอยากบอกว่า สงครามไม่ได้จบลงเมื่อเสียงปืนหยุดดัง มันยังคงดำเนินต่อไปในหัวของคนที่รอดมา มันเปลี่ยนคนที่เคยเป็นมนุษย์ธรรมดาให้กลายเป็นผีที่เดินได้ หายใจได้ แต่ไม่เคยมีชีวิตจริงๆ อีก ผมไม่ใช่คนดี ผมไม่เคยเป็น ผมทำสิ่งที่ต้องทำเพื่อรอดชีวิต ผมยิงคนที่เคยสั่งการผม ผมวิ่งหนี ผมทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ผมไม่ได้ภาคภูมิใจในสิ่งที่ทำ แต่ผมไม่เสียใจที่เลือกมีชีวิตต่อ เพราะวันนี้ผมเข้าใจแล้วว่า มนุษย์ไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดเมื่อถือปืนในมือ มนุษย์แข็งแกร่งที่สุดเมื่อกล้าที่จะวางปืนลง เมื่อกล้าที่จะปฏิเสธคำสั่งที่บอกให้ฆ่าความเป็นมนุษย์ในตัวเอง เมื่อกล้าที่จะเลือกชีวิต แม้ว่าการเลือกนั้นจะทำให้ต้องใช้ชีวิตที่เหลือในความกลัวและความโดดเดี่ยว แสงสว่างไม่ได้มาจากชัยชนะบนสมรภูมิ ไม่ได้มาจากการทำตามคำสั่ง ไม่ได้มาจากการเป็นทหารดี แสงสว่างมาจากการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว การตัดสินใจที่จะไม่ยอมให้ความมืดกลืนตัวเองอีกต่อไป นี่คือคำสารภาพสุดท้ายของผม ผมเคยเป็นหนึ่งในปฏิบัติการผี วันนี้ผมเลือกที่จะเป็นมนุษย์อีกครั้ง แม้ว่าจะต้องแบกรับความทรงจำที่ไม่มีวันจางหายไปตลอดชีวิตที่เหลือ ถ้าคำพูดของผมช่วยให้ใครสักคนหยุดคิดก่อนที่จะก้าวเข้าไปในความมืดแบบเดียวกัน ถ้ามันช่วยให้ใครสักคนกล้าที่จะเลือกชีวิตแทนคำสั่ง ก็พอแล้ว ผมไม่ขอการอภัย ผมขอแค่ได้หายใจต่อไป โดยไม่ต้องกลัวภูตผีในตัวเอง